ตอนนี้ทางช่องเรามีเสื้อตัวใหม่ออกมาขายแล้วนะครับผมนั่นคือ GTR R34 Lover นะครับผมก็ใครที่สนใจซื้อนะครับก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับผมก็เข้าไปที่โปรไฟล์ผมได้เลยแล้วก็เข้าไปซื้อนะครับในราคา5 Robux นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับจะซื้อนะ อ๋อต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ใน map Car Driving Indonesia นะครับเป็น map ของเพื่อนบ้านเราเองนะครับผม เป็นแบบแนวขับรถนะครับก็วันนี้มาเสื้อคู่ใจนะครับผม GTR R34 Lover ก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับเป็นเสื้อใหม่ที่เพิ่งทำนะครับผม โอเค ตอนนี้รถเริ่มต้นเราจะเป็นได้โทโคมะคาวยา รถเชี่ยอะไรครับพี่เดี๋ยวเปิดแมป โอ้เชี่ย ฮัลโหลพี่แล้วผมจะรู้ไหมว่าอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โหพี่ชาย แล้วภาษาอินโดนีเซียซะด้วย คือคุณต้องขับหาเองใช่ไหมว่าร้านขายรถอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเวลา หารถแป๊บหนึ่ง หาร้านขายรถนั่นแหละมีตังค์อยู่ตั้ง40 ล้าน Driving seats อยู่นี่ไง เออ เพื่อ มึงทำให้เพื่อเหี้ยอะไรน้อง โอ้ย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  ไม่ใช่ไม่ได้ปุ่มโอ้ยเหี้ยรถออโต้จริงไหมเนี่ยอย่างดีฟฮัลโหล เหี้ยคน <laughs> อินโดนีเซียแม่งเขาขับรถดีกันแบบเดียว ไอ้เหี้ยดูดิ ท่านผู้ชมล้อหลังผมล็อกผมลืมดึงเบรกมือออกกดไงนะดึงเบรกมือออกอ้าว ฮัลโหล ไอ้เหี้ย มึงมีคู่มือขับให้กูหน่อยก็ได้กูอยากรู้ว่าที่เบรกมือออกมันคือตัวไหนไอ้เหี้ย คลิปยี่นี้ไม่มีคู่มือการขับให้กูเลย นี่ไง ไอ้สัตว์กดตัวบีกูก็ว่าทำไมล้อกู ดีฟจังเหี้ยไม่ดูเข็มไม้ไม่รู้เลย ลาเต้มาด สรุปร้านขายรถอยู่แถวไหนวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้อาจารย์เดวิดบุมบัสติกอะไรฟันตัสติก แล้วจุดสีเขียวคืออะไรนะ จุดสีเขียวซิลิเป็น อ๋อ dealer สีน้ำเงิน นู่นไงข้างหน้าน่าจะใช่ ต้องขับไปดูท่านผู้ชม
2,000 years later.
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ขับมานานแบบนานเชี่ยเลยตอนนี้เราก็ถึง ร้านขายรถละเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นพวกโตโยต้าอันนี้ไอ้ที่นี่มันโตโย เป็นฟอร์จูเนอร์ ไอ้เหี้ยฟอร์จูเนอร์ ไอ้โตโยต้ายาริสนั่นคันสีดำ โอ้ยเหี้ยศูนย์ใกล้ๆกันเลยอันนี้โตโยไอ้โตโคม่านี่ผมรู้แล้วอะไรคือโตโยต้า โอ้มิจูบิชิกู กลายเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วเนี่ยเมติบิส Holy shit bro นี่ศูนย์มันอยู่ใกล้ๆหมดเลยเฮ้ยเชี่ย Lexus ต้องมีรถสปอร์ตให้กูแล้วแหละ โหมีแต่ Lexus LC เชี่ย Honda City เขาเรียก Lexus ตัวอะไรนะ LC 300ไหม ผมจำไม่ผิด โหวิ่งกันเหนื่อยเลย โอ้ย BMR BMW ชัวร์ BMW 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 แน่นอนนะผู้ชม นี่ไง M3 มาเช็คเดี๋ยวผมขอมาเช็คดูก่อน มันมี M3 มี M3 เดี๋ยวนะขอเดินเช็ครถแป๊บ มีตัง40 ล้านต้องใช้คุ้มไปซื้อรถอ่ะ อ้าวชิบหาย แล้วนึงนะผู้ชม <laughs> เมาเป็นหมดเชี่ยหมดไอ้เชี่ยอะไรเราถ่ายคลิปกับน้อง ยังรัวเดี๋ยวมันนึงนะ โอเค โอเคถ่ายต่อได้ นะ อีกร้านนึงอ่ะ อ้าว ฮัลโหล <laughs> ไอ้มันหลอกผมอีกร้านนึงไม่มีในปุ่มอ่ะ เนี่ยเป็นปุ่มอยู่เห็นไหม ไม่มีร้าน อันนี้ร้านอะไรเอ่ย หุย มาเซอร์ โอ้โหเหี้ย Mercedes-Benz เปลี่ยนโลโก้ซะกูจำไม่ได้เลยชิบหาย ต้องเข้าไปดูแล้วว่าเบนซ์มีอะไรมั่ง อันนี้ Luxury Car Part ไอ้เหี้ยมันมี Luxury Car Part นี่กูต้องเติมใช่ไหมถ้ากูอยากได้รถดีเนี่ย ไอ้เหี้ยมีตังค์40 ล้านรถคัน675 ล้านไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคุณเหนื่อยว่ะ ถ้าบีเอ็มแพงอีกนี่กูออกเกม ร้านขายบีเอ็มอยู่ในอันนั้นเคาน์เตอร์ ขอร้องบีเอ็มอะไรก็ได้อะไอ้เหี้ย M3 คอมพิวไทย โอ้ชีส โอ้ย ท่านผู้ชม น้องๆจำได้ไหมพี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้ถ้าบีเอ็มแพงอีกกูปิดคลิปใช่ไหมใช่ไอ้เหี้ยกูปิดคลิปแล้วไอ้สัส